สวัสดีคะ่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่เดีดีไวโซน999 Taro โคลิปนี้เป็นคลิป ความรักของชาวราศีมีนหรือท่านที่มีลักษณะสถิตยอยู่ที่ราศีมีนประจำวันที่1ถึง15มีนาคม2568สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงแล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆ าจะได้ไม่พลาดกันนะคะเริ่มต้นเรามาดูที่ราศีมีนคนมีแฟนครึ่งแรกกุมภาพ,พันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีมีนคนมีแฟนเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีการสังสรรค์เฮฮากินข้าวด้วยกันมีความสุข แล้วก็มีการมุ่งมั่นทํางานหาเงินเพื่อครอบครัวเพื่อความรักของเราแต่บางทีก็อาจจะลืมเอาใจใส่กันและกันก็เป็นไปได้ความรักบางคนอาจจะห่างไกลกันนะคะหรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะแบบมาเจอกันเพราะว่าด้วยความที่มันห่างไกลกันมากๆอย่างเงี้ยแล้ว ต่างคนต่างต้องทำงานก็อาจจะมีกันโทรคุยกันบ้างพูดคุยกันบ้างเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษากันดีนะคะถึงแม้บางทีมันอาจจะไม่ได้สวีทวันแววเหมือนแต่ก่อนก็ตามบางคนอาจจะดีวกับชาวราศีพฤกษกลรคณาพฤกษก,ก็เป็นไปได้คะ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกกับชาวราศีมีนว่ายังไงบ้าง คุณเป็นคนที่รัาลาเป็นคนที่สนุกสนานคุณอาจจะดูเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะหรือเด็กกว่าเขาก็ได้เราอาจจะเป็นชาวต่างชาติระหว่างกันละกันก็นกนได้นะคุณเป็นเหมือนพรมลิขิตที่เขาได้เจอนะคะเขาเห็นคุณครั้งแรกเขาตกหลุมรักเลยมันเหมือนมีอะไรมาดนใจ ให้เขาดิ้นไม่หลุดไปจากคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนโชคชะตาพรมลิขิตที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้หลากหลายหรือว่าเป็นคนที่เก่งสังคมกว้างคุณมีหลายแง่มุมที่เขายังจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาจากคุณคุณเป็นคนเปิดโลกให้เขาได้รู้อะไรบางอย่างนะคะหรือคุณเองอะ่ะเป็นคนที่มาสอนให้เขาได้เรียนรู้ อาจจะเป็นในเรื่องของวิชาการอาชีพหรือแม้แต่กระทั่งการยกระดับในเรื่องของจิตใจของเขานะคะการรู้ตัวเองการเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้น The Emperor คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาหน้าที่การงานตำแหน่งอาจจะสูงกว่ามีภาวะความเป็นผู้นำ เราทั้งสองคนอาจจะมีแนวโน้มนะบางคนราศีมีนอาจจะดีวกับชาวต่างชาติคุณมีพลังนะคะน่าเคารพน่าเกรงใจมากๆสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์จุดเริ่มต้นของเราตอนแรกอาจจะเป็นแค่เพื่อนเล่นกันหรือว่าเป็นคนแปลกหน้าที่เจอกันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะตกหลุมรักกันได้เร็วขนาดนี้นะคะแล้วก็ เราทั้งคู่คบหาดูใจกันมันอาจจะผ่านอุปสรรคความไม่เข้าใจกันหรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่มันเป็นอุปสรรคกว่าที่เราจะได้มารวมตัวกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็มองถึงความมั่นคงที่มีต่อกันนะคะอ่ะต่อมามาดูนะว่าครึ่งแรกนี้เขาจะแอคชั่นอะไรกับชาวราศีมีน ราศีมีลัคนามีนนะคะสี่ไม้ชิง of Cups Queen of Pentacles ห้าไม้ค่ะสิ่งที่เขาจะแอคชั่นกับคุณมาอยู่ใกลๆ้ๆมาอยู่ด้วยกันให้ความมั่นใจให้ความมั่นคงต่อกันปรึกษาหิวใจกันหาข้าวหาปลา,เอา,เ,อาเอาใจมีอะไรคุยกันปลอบประโลมกันนะคะดูแลคุณอย่างดี หาของขวัญของฝากหรือแบบทำให้คุณเป็นเหมือนเจ้าหญิงของเขาเป็นเหมือนเจ้าชายของเขา5ไม้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของงานยุ่งงานเยอะก็ได้ที่เขาอาจจะจัดตารางงานได้ไม่ค่อยดีพอนะคะหรือเราทั้งคู่อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เขางานยุ่งก็ได้แล้วมีอารมณ์หงุดหงิด หรือความคิดเห็นบางอย่างระหว่างเราทั้งคู่อาจจะไม่ตรงกันดังนั้นก็อาจจะรู้สึกงุนหงิดใจทั้งสองคนช่วงจังหวะที่เขางุดหงิดมาเราต้องพยายามนิ่งเนาะควบคุมอารมณ์ไว้บางทีมันอาจจะเป็นแค่ช่วงจังหวะไงเขาอาจจะมาชวนเราทะเลาะก็ได้นะคะแต่ดูภาพรวมแล้วคือไม่ได้เจตนาหรอกที่จะมาชวนทะเลาะแต่ สถานการณ์บางอย่างมันควบคุมไม่ได้อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีมีนคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้7จ็ดดาบ The Moon สิดาบแล้วก็อัศวินดาบนะคะแม่หมอลืมบอก ราศีใช่ไหมที่เกี่ยวข้องนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีพฤกษกลัคนาพฤกษกได้ด้วยราศีเมษลัคนาเมษนะคะแล้วก็คนที่เกิดวันพฤหัสเราหรือเขาก็ได้กลุ่มธาตุน้ํกากรลกฎพิกจิกมีนกลุ่มธาตุดินมังกรพฤกษกกันอ่ะ ทีนี้เดโมนก็อาจจะเป็นชาวราศีเมีนลัคนามีนที่เกี่ยวข้องกับคุณกลุ่มธาตุลมมิถุนตุนกลุ่มนะคะในช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้โอเคคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่ไว้ใจเขา หรือว่าการพบเจอระหว่างเราทั้งคู่นะีมันเป็นอะไรที่แปลกๆนะมันมีแนวโน้มของความไม่ไว้ใจที่มีต่อชาวราศีมีนหรือบางทีอ่ะแฟนชาวราศีมีนอาจจะไม่ไว้ใจคุณก็ได้นะต่างคนต่างแอบสืบแอบส่องหรือวันไหวนะคะบางสถานการณ์ที่เขาทํามันดูคุมเครือมันยิ่งกระตุ้นให้ราศีมีนเนี่ยอยากรู้ความจริงว่ามันคืออะไรกันแน่โอเค ยิ่งเราอยากรู้นะคะยิ่งเรารู้สึกไม่สบายใจหรือยิ่งเขาทำอะไรที่ไม่ชัดเจนในบางเรื่องก็อาจจะเป็นเหตุให้เราทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะก,กันไม่เข้าใจกันต่อให้สถานการณ์บางอย่างเนี่ยพยายามที่จะทำแล้วแต่ถ้ามันมีบางอย่างที่เรารู้สึกระแวงต่อกันเนี่ยโอเคมันเป็นเหตุที่ทำให้เราสองคนทะเลาะก,กันได้ง่ายนะคะเพจออฟซอรสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะดีเลย์ล่าช้า หรือมันอาจจะมีเรื่องราวที่ทําให้เรารู้สึกง,งุนหงิดใจรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกาดกับตัวเองก็ได้นะคะหรือเวลาพูดคุยกันก็มีแนวโน,น้มที่จะหัวเสียใส่กันได้ดังนั้นช่วงจังหวะน,นี้นะ่ะต้องใจเย็นในสถานการณ์สิบดาบบางทีอาจจะไม่สบายก็ได้นะอาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะดังนั้นมันอาจจะเป็นเหตุให้แบบมันเหมือนพอไม่ร่างกายไม่สบายเนี่ย จิตใจเนี่ยมันก็อาจจะว้าวุ่นรู้สึกน้อยได้ง่ายรู้สึกจิตตกได้ง่ายหรือว่ารู้สึกหงุดหงิดได้ได้ง่ายนะคะดังนั้นช่วงจังหวะนี้ดูแลในเรื่องของสุขภาพเราและสุขภาพของแฟนด้วยอ,อ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ใจเย็นๆลดอารมณ์หงุดหงิดนะต่อมามาดูในเรื่อง ของข้อความนะคะถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีมีนเขาจะบอกว่าอย่างไรบ้างเราไม่ชอบการที่ต้องคอยส่งข้อความหากันตลอดห่างกันบ้างก็ได้นะที่เรานิ่งๆเพราะเราไม่อยากสร้างความหวังที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทําให้เธอได้หรือไม่ที่เราเงียบไปเพราะเราต้องโฟกัสที่ตัวเองเราอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ เราเบื่อกับการทะเลาะก,กันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องต่อมาค่ะความรักราสีมีนคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้นะคะได้เป็นใบนี้ดอกกุหลาบดาบกับดอกกุหลาบความจริงจะปรากฏนะคะเรื่องจริงจะปรากฏหรือหลายๆอย่างมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น จะมีการเคลียร์การพูดคุยการปรับความเข้าใจกันอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาทําไม่ชัดเจนมันดูลับๆล่อๆอะไรหลายๆอย่างในช่วงจังหวะนี้จะมีการเคลียร์กันแล้วก็ความจริงบางอย่างจะปรากฏทําให้คุณและเขาได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะจัดการยังไงกับความรักในครั้งนี้นะคะหรือว่า หาวิธีเยียวยาหรือปรับความเข้าใจอะไรยังไงขอให้ราศีมีนคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรามุบออนไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมุบออนมาที่ราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน1-15มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดีเอ็มพ r ลเลห้าไมา้สิบดาบแล้วก็เพจออฟเพนท a c โคนะคะบางคนอาจจะดีวกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนที่มีอายุที่แตกต่างกันหรือมีตำแหน่งหนะ้าที่การงานที่แตกต่างกันบางคนอาจจะทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นกลุ่มข้าราชการหรือผู้นำมวลชนก็ได้นะผู้นำ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่ยุ่งยากนะคะเลิกลากันไปหรือว่ามีเรื่องที่ทะเลาะการความคิดเห็นบางอย่างขัดแยง้งหรือด้วยสภาวะของหน้าที่การงานที่ทำให้พวกเราเนี่ยยากต่อการมาสารสัมพันธ์กัน หรือว่าเป็นเหตุให้พวกเราเนี่ยห่างหายกันไปเลิกลากันไปขาดการติดต่อมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ช้ำใจเสียใจรู้สึกว่าเจ็บปวดเหลือเกินกับความรักในครั้งนี้แต่ก็ยังอยากที่จะไปต่อนะคะก็มีแนวโน้มของการติดต่อเข้ามาหรือกลับเข้ามาใหม่มีเหตุทําให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเรื่องการเรียนหรือการงานก็ได้เนี่ย p พ g อ of Pentacle กลับมาเริ่มต้นกันใหม่มาพูดคุยกันใหม่มาเป็นเพื่อนกันใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะสำหรับบางคนอาจจะดีวกับชาวราศีเมษลัคนาเมษกลุ่มธาตุดินมังกรผึกศกษกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกกับราศีมีนว่าย,ยังไงบ้างได้เป็นเดอะฟูลคุณเป็นคนที่สนุกสนานล,ล่าเริง เป็นคนที่เอนเตอร์เทนคนอื่นได้ดีนะคะคุณอาจจะชอบร้องเพลงก็ได้ชอบเที่ยวก็ได้ชอบเดินทางได้หมดเลยนะเราทั้งคู่อาจจะเป็นคนต่างชาติกันละกันนะคะคุณอาจจะดูเด็กกว่าอายุก็ได้นะคุณชอบอิสระนะคะสถานการณ์เดอะทาวเวอร์คุณอาจจะชอบเสียงดังหรือว่าทำอะไรที่เขาไม่คาดคิดหรือจุดเดือดคุณอาจจะต่ำก็ได้ แล้วก็คุณมักจะทำเรื่องอะไรที่เขาไม่คาดคิดนะคะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เสมอเลยคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขามองว่าคุณนะ่ะมี FC Fan แฟนคลัมีเกียรติมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเป็นคนของสังคมแต่สามดาบที่ปักใจคุณอาจจะชอบพูดจาทิมแทงก็ได้หรือเวลาคุณพูดทีเนี้ยอืเขาเจ็บปวดมากๆนะ ทรีออฟซอ t ดเราอาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนเราอาจจะตกอยู่ภายใต้รักสามเศร้ากันมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะเรื่องราวบางอย่างที่เราทะเลาะก,กันหรือเวลาที่เราคบหาดูใจกันเนี่ยมันอาจจะเต็มไปด้วยดราม่าก็เป็นไปได้นะอ่ะต่อมามาดูนะคะ The Tower เนี่ยคนเกิดวันอังคารเราหรือเขาก็ได้นะทีนี้มาดูนะคะว่าเขาจะแอคชั่นอะไรกับคุณในช่วงครึ่งแรก มีนาคมนี้สิ่งที่เขาจะแอคชั่นนะคะกลับมาให้คุณค่ากับคุณเริ่มต้นกันใหม่ใจเย็นๆนะเราทั้งคู่อาจจะมีอะไรที่ต้องดีวกันนะคะบางคนอาจจะทําธุรกิจร่วมกันหรือว่าเป็นคู่ค้าระหว่างกันละกันหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ได้ทําร่วมกันโอเคอาจจะต่างคนต่างวางฟอร์มหรือว่าทําตัวเองให้ดูดี หรือสามารถที่จะเอาอ,อกเอาใจได้ถ้าคุณต้องการอะไรเขาก็จะหามาให้คุณนะ page Page of s o r t ตัวเขาเองอาจจะทำตัวงุดหงิดงุ่งงานอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับเขาไปด้วยนะคะบางอย่างมันอาจจะดีเลย์ล่าช้ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะยั่วยุทำให้เรารู้สึกปั่นป่วนก็ได้อาจจะมีข่าวอะไรของเขาที่เข้ามาหาคุณแล้วทำให้รู้สึกว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมถึงต้องมางุนงดอีกแล้วอะไรแบบนี้นะ Queen of Pentacle นะคะเขาก็จะดูแลคุณนะหมายถึงเอาใจใส่คุณเทิดทุนคุณคือคุณอยากได้อะไรเขาก็จะซื้อมาหรือว่าเขาจะหาของฝากอะไรมาฝากคุณนะสำหรับบางคนอาจจะดิวกับชาวธาตุดินมังกรพฤกษกัน แล้วก็ธาตุลมนะคะมีทุนตุนกลุ่มมีแนวโน้มของการดิวกับใครที่มีเงินมีทองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเองหรือว่าอาจจะร่ำรวยก็ได้ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะว่าความรักราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงครึ่งแรกมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะบทสรุปสองถ้วยรักและเข้าใจกัน คิงออฟวอ r n กลุ่มธัตไฟเมสสิงธนูซีดาบแล้วก็หนึ่งไม้นะคะรักและเข้าใจกันรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่เป็นเขาคนนี้แหละคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันก็ได้เขาอาจจะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะเป็นคนที่มีสเสน่ห์มากๆทำงานเก่งฉลาดฉ <c oughs> ลาดแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายเวลาพูดจา อะไรเนี่ยมันดึงดูดไปหมดเลยนะคะดูแบบทรงพลังทรงเสน่ห์นะคะแต่สีดาบเนี่ย,ม,ยมันอาจจะมีช่วงจังหวะที่เราไม่ได้เจอกันดูนิ่งเฉยดูหลบนะสถานการณ์ในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะดูนิ่งๆก็ได้สิ่งที่เขาจะแอคชั่นส่วนมากมันเป็นกลุ่มทตาดินบางทีอาจจะไปให้ค่าในเรื่องของการทําธุรกิจหาเงินหาทองก็เป็นไปได้นะคะการ มาหาคุณหรือเจอคุณมาอาจจะดูน้อยดูเบาหรือการติดต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าไปให้ค่ากับในเรื่องของเงินทองในเรื่องของการหาเงินหาทองหรือดูแลในเรื่องของกิจการของเขานะคะดังนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่ดูนิ่งๆเงียบดูหายไปนะแต่ราศีมีนเนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่อยากติดต่อกับเขาคุณอาจจะเริ่มต้น ในการที่จะติดต่อไปหาเขาก็ได้พูดคุยกับเขาก็ได้นะคะถ้าดูเหมือนว่าสถานการณ์ความรักมันดูนิ่งจนเกินไปนะมองว่าเขาน่าจะสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจหาเงินหาทองของเขามากกว่าหลายๆอย่างมันเลยดูเหมือนดีเลย์ดูเหมือนล่าช้านะคะอ่ะต่อมามาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีมีนตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรบางครั้ง เธอก็ทําให้เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอสําหรับเธอมันอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้หรือเปล่าที่ทําให้เขารู้สึกว่าไม่กล้าเข้ามายุ่งกับคุณมากนักนะคะที่เราสร้างระยะห่างเพราะเรายังไม่พร้อมที่จะตกลุมรักใครจริงจังเราอยากกอดเธอไว้แน่นๆแล้วบอกกับเธอว่าอย่าคิดมากเรามีแค่เธอคนเดียว เราชอบเวลาที่เธอทำอะไรโกโ้เพราะมันน่ารักดีต่อมาค่ะในส่วนของการ์ดออลลคิกนะความรักราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นรายคอหนึ่งใบค่ะ Talking เอ๊ะยังไงจริงๆก็มีความสนใจกันอยู่นะคะที่จะพูดคุยกันเรียนรู้กันหรือมีความคิดถึงมีการส่งข้อความหากันมีการ โทรหากันอะไพ่ใบนี้มาเนี่ยต้องมีการติดต่อโทรหากันนะเนี่ยหรือว่าแท็กหากันบ้างนะคะมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันบ้างหนึงม้อาจจะมีการเริ่มต้นที่จะคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่พวกเราวางฟอร์มนิ่ง,งเฉยหรือบางเรื่องเนี่ยที่ทำเป็นถอยห่างต่างๆนานานนะคะก็อาจจะแพ้ใจตัวเองก็ได้ มันอาจจะมีเสียงเรียกร้องที่อยู่ในใจที่อยากติดต่อกับคุณพูดคุยกับคุณหรือบางทีเป็นการวางท่าวางฟอร์มจากเขาที่รอให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนก็อาจจะเป็นไปได้ขอให้ราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรามุบออนไปที่คนโสดค่ะมุฟออนมาที่ราศีมีนคนโสดครึ่งแรกมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีมีนคนโสดเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแปดถ้วยแฮงแมนห้าไม้เดอะไวรินเทสนะคะบางคนอาจจะเกิดวันจันทร์หรือดีวกับคนที่เกิดวันจันทร์ก็เป็นไปได้นะ ราศีมีคนโสดนะที่ผ่านมาบางคนอาจจะพึ่งอกหักมาก็ได้หรือว่าอกหักมนาเนินนานแล้วแต่ว่ายังคงรอคอยคนเก่าอยู่เราอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้นะคะหรือว่ารู้สึกว่าแม,แม่เอาแล้วซึ่งความรักหรือบางคนอาจจะงานเยอะก็ได้ มีอะไรบางอย่างที่ย้อนแย้งอยู่ในใจสำหรับราศีมีนคนโสดบางคนอาจจะไปแอบรักแอบชอบใครก็ได้ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกเหล่านั้นอ่ะต่อมามาดูนะคะว่าช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับราศีมีนคนโสดบ้างมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย2ดาบ มีความลังเลสงสัยมีใครบางคนทำงานร่วมกันหรือว่าทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันเจอหน้ากันบ่อยๆรู้สึกถึงใครบางคนมาแอบชอบก็ได้นะคะเซนส์ของเราอาจจะรู้สึกสับสนว่าตกลงเขาคิดอะไรยังไงมีเกี่ยวข้องกันในหน้าที่การงานหรือการเรียนก็ได้หรืออะไรที่เรามีการปฏิสัมพันธ์กัน เจอหน้ากันบ่อยๆทำงานกุ๊บเดียวกันหรือว่ามีความสนใจในเรื่องราวเดียวกันเรามีการพูดคุยกันตลอดเนี่ยเราทั้งสองฝ่ายกำลังเริ่มเสพติดกันและกันแล้วนะคะเนี่ยโอเคอาจจะมีการคุยกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยออกสื่อนะคะบางคนอาจจะพูดคุยกับใครที่เป็นทางไกลก็ได้หรือว่าแชทออนไลน์คุยกันนะคะ หรือว่าเจอกันในโลกของออนไลน์มีการคุยกันแป๊บๆนะคะมันเหมือนเวลาเราคุยกันสองคนเนี่ยมันมันไม่ปฏิบต่อเท่าไหรอ่อ่ะอาจจะด้วยหน้าที่การงานที่จะต้องไปทำอาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกไม่พอใจบางอย่างอาจจะดูเหมือนล่าช้าดีเลย์นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีใครบางคนที่ทำตัวลับลับล่อๆดูเหมือนไม่ค่อยน่าไว้วางใจหรือทำตัวเจ้าชู้ได้ด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะเราก็เลยรู้สึกว่าอืมมันไม่โอเคมันไม่ถูกใจมันหงุดหงิดมันมันไม่ได้ดังใจนะใครบางคนคนที่มาเกี่ยวข้องอาจจะเด็กกว่าก็ได้กลุ่มท่านลมมิถุนตุนกลุ่มนะคะอะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เปิดไปเลยนะบทสรุปของราศีมีนคนโสดครึ่งแรกมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรความรักก้าวไม้นะคะอัศวินถ้วยอาจจะมีกลุ่มชาวธาตน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องกรกฎพิจิกมีนกลุ่มธาตุดินมังกรพึกศก,กัน แล้วก็วิลล์ออฟฟอร์จูคนที่เกิดวันพฤหัสเราหรือเขาก็ได้อะยังไงราศีมีนบางคนแอบชอบใครก็ยังคงแอบชอบคนนั้นอยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะยังจำฝังใจเกี่ยวกับแฟนคนเก่าเราก็ยังคงรอคอยเขาอยู่แต่ช่วงจังหวะของครึ่งแรกมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาการยานมิตรใครบางคนที่ดูเหมือนเจ้าสำอางนุ่มนวลน,นะคะเฟนรนลี่ไปทั่วเลยนะอ่าซึ่งบางทีก็อาจจะดูเหมือนเจ้าชูเนาะอ,อืมเพจออฟเพนทาโคได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะพูดคุยกันสนุกสนานเลยแหละค่อยๆเรียนรู้กัน อาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะคะก็เราทั้งคู่อาจจะทําได้เพิ่งมาทางานร่วมกันหรือมีอะไรที่จะต้องได้ทําร่วมกันในช่วงจังหวะน,นี้มันก็เป็นเหมือนโชคชะตาแหละที่พัดพาให้คุณได้มาเจอใครเขายังมีอีกหลายแง่มุมนะคะที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ซึ่งตอนนี้ราศีมีนคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ คุณได้เข้าสังคมได้เจอผู้คนมากมายเป็นช่วงจังหวะที่คุณสามารถที่จะเลือกพูดคุยกับใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าสบายใจนะแต่สำหรับบางคนนะ่ะก็ต้องบอกว่าใครคนเก่าที่เราเคยโฟกัสอะเราอาจจะเลิกโฟกัสไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าโอกาสในคนใหม่ๆนะ่ะวิ่งเข้ามาหาคุณมากกว่าอะต่อมา มาดูข้อความนะคะว่ามีอะไรเกี่ยวข้องบ้างข้อความความรักให้ราศีมีนคนโสดครึ่งแรกนี้เราขอโทษถ้าเราเคยทำให้เธอรู้สึกแย่เสียใจหรือแม้แต่กระทั่งเสียน้ำตาเพราะเราเราไม่ได้มีคนอื่นเราแค่เหนื่อยกับการทะเลาะก,กันด้วยเรื่องเล็กน้อยเราหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอ เราไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ใด,ดๆจากเธอเลยต่อมาค่ะการออลล็อกเวายังไงความรักราศีมีนคนโสดนะคะครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบอุ้ยทำไมได้เหมือนกัน <c oughs> ไม่หมาะพูดเนอเลยนะได้เหมือนกับราศีมีนคนมีแฟนเลยโอเคความจริงจะปรากฏนะคะหลายๆอย่างจะเคลียร์ได้อย่างชัดเจนขึ้น ในช่วงนี้คุณอาจจะมีผู้คนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคุณหรือใครบางคนที่คาอยู่ในซอกหรือซอกใจของคุณเนี่ย,หล,ยหลายอย่างเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นว่าตกลงคุณจะเลือกใครอะไรยังไงนะคะเรื่องราวบางอย่างจะปรากฏออกมาใครบางคนที่คุณ รู้สึกว่ากังวลกับเขาไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนยังไงหรือว่าบางอย่างมันไม่ได้รับการสานต่อหรือขาดช่วงการติดต่อไปมันเพราะอะไรกันแน่ใครกันแน่ที่เป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณถ้าคุณมีคำถามเหล่านี้ที่คาอยู่ในใจนะคะช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้คุณจะได้คำตอบ เทวดาจะเปิดตาหรือว่าเรื่องราวต่างๆจะได้รับการเคลียร์หรือพูดคุยกันขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ